อยู่ในป่าคลานเดินหงายๆมันปวดร้าวตามขาหมด พวกพรานป่าเขามาหาล่าสัตว์ไม่มีโคมหรอกสมัยก่อนเขาตุยเป็นทาง กลางคืน ถือหอกเดินย่องไปตามทางเพื่อจะเห็นสัตว์ตัวใดผ่านก็ซัดหอกใส่ เขาทำทางไว้แล้ว ท่านก็เข้าใจว่านี่ทางจงกรมพอดีไม่รู้ใครมาเดินมัน พอดีมันเป็นทางท่านก็เดินไปเดินมาเหนื่อยท่านก็คลาน เขามาเห็นเข้าใจว่าอีเก้ง ผ้ามันก็สีเหลืองๆหน่อยพอดี หอกซัดเสียบข้างหลังทะลุหน้าอก ขณะนั้นเอามาเป็นความเพียรเอาเวทนาที่เจ็บปวดนั่นแหละมาดู ลุกขึ้นคุกเข่า เอามือกุมหอกข้างหน้าข้างหลังกุมด้าม บอกว่าอุบาสก ถอดหอกออกให้อาตมาที คนนั้นตกใจ ตกใจใหญ่เลย ก้มลงกราบขอโทษขออภัยท่านบอกว่าไม่เป็นโทษเป็นภัยของโยม มันเป็นภัยในวัฏสงสารอาจจะเคยสร้างกรรมสร้างเวรกันมาไม่ต้องเป็นโทษเป็นภัย ถอดออกให้อาตมาที พวกนายพรานก็ดึงออก จับสองมือตีนยัน กลางหลังดึงออกเลือดพุ่งกระฉูด ขอใบไม้ขอหญ้ามาให้ช่วยอุดปากแผล อุดแล้วท่านก็นั่ง เพ่งดูความเจ็บปวดเวทนาในเวทนา ดูเข้าไปในความรู้สึกที่มันเจ็บดูเข้าไปในตัวผู้รู้ว่าเจ็บว่าปวด ตรงนี้สติได้ทำงานอย่างเต็มที่ไหนๆก็จะตายอยู่ต่อหน้านี้แล้วปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นที่จะเป็นเจ้าของแห่งชีวิต มีแต่สติสัมปชัญญะสมาธิอันประกอบกันเพ่งจ่อลงไป ในเวทนานั้นวิสังยุตโตนังเวเทติพลากจิตออกจากการเสวยเวทนา กายเจ็บปวดไปจิตใจก็พลากออกมาปล่อยวางบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จึงตาย เราจะเห็นได้ว่ายุคนั้นเป็นยุค แห่งวิมุตติ พาหิยะไปฟังพระพุทธเจ้าเถียงให้พระพุทธเจ้าเทศให้ฟังอยู่ในกลางบ้านเลย ท่านไปบิณฑบาตใจร้อน คอยที่วัดไม่ได้เมื่อคืนเดินทั้งคืนอยากฟังธรรมตามไป ไปจนถึง กลางบ้าน ไปกราบลงนิมนต์ท่านเทศให้ฟังท่านบอกว่า ไม่ใช่เวลาที่แสดงธรรม รอให้กลับคืนไปถึงอารามก่อนพระเชตวันก่อน เพราะตรงนี้มันเป็นหมู่บ้าน ท่านก็ขอร้องให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟังถึง3 ครั้ง พอถึงครั้งที่4เนี่ยท่านก็พูดกับพระพุทธเจ้าว่า ชีวิตนี้เป็นของน้อย เหมือนน้ำค้างบนใบหญ้า เมื่อถูกแสง พระอาทิตย์ออกมาแผดเผาก็จะเหือดแห้ง ชีวิตที่มีอยู่เนี่ยอาจจะกลับไม่ถึงวัด อาจจะตายก็ได้อาจจะไม่ได้ฟังธรรมเลย เพราะฉะนั้นขอให้พระองค์จงแสดงธรรมอนุเคราะห์ข้าพระองค์ที่นี่เถิด พระพุทธเจ้าก็เลยว่าจริงสิ ชีวิตมันเป็นของน้อยเหมือนที่เราสวดเมื่อกี้นี่แหละ ตัสมาอิทะชีวิตะเสเสชีวิตที่เหลืออยู่นี้ จงรีบกระ ทำ จิตภายนอกจิตภายในให้ดีๆตามหน้าที่ของตนอย่าประมาท พาหิยะพูดคำนี้ออกมา พระศาสดาก็มาพิจารณาดูว่าโอ้ไม่นานนักเขาจะตายจริงๆวิบากกรรมตามเข้ามาแล้วอีกไม่ถึงชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเขาจะตาย ท่านก็แสดงธรรม ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟังนะ เราจะแสดงให้ฟังตัสมาติหะ พาหิยะสิกขิตพังถ้าฉะนั้นจงศึกษาอย่างนี้นะพาหิยะ และท่านก็แสดง ทิเททิธมัตตังภวิสติสุเตสุตมัตตังภวิสติมุเตมุตมัตตังภวิสติวิญญาเตวิญญาตมัตตัง แต่ว่าได้ยินเฉยๆนะทราบก็ให้มัน รู้เพียงสบทราบเท่านั้นแต่รู้แจ้งทางจิตก็ให้มันเพียงแต่รู้เท่านั้นนะ ถ้าศึกษาอย่างนี้เธอไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกไหน ไม่แอบอิงที่ไหนนะอิทะโรเกนะปะระโลเกอุปทยิสสามิ เธอไม่ยึดมั่นในโลกนี้เธอไม่ยึดมั่นในโลกอื่น